แช่ง แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ
สำหรับใครที่อยากจะช่วยเหลือนักแสดงอาวุโสนะคะก็ติดตามได้ค่ะทางเว็บไซต์ของเขานะคะรวมไปถึงกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาฝากกันอีกเนาะ
ครับ ถูกต้องครับมาที่อีกหนึ่งงานครับสำหรับงานเนี่ยฮะธนชาติ Happy PA นะ for Chill นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ได้จัดการเปิดตัวขึ้นมาอย่างเป็นทางการนะครับโดยภายในงานนะมีคู่ที่เป็น4คู่แม่ลูกคนดังนะฮะมาร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณโมนาวิภาวีคอมันนะครับที่เรียกว่าไม่ได้มาคนเดียวนะฮะมากับลูกชายแล้วก็ลูกสาวฝาแฝดน่ารักนะคือ
อืม ค่ะ อืม
น้องทิเอกวิทย์นะครับแล้วก็น้องดาวรดานะรวมไปถึงนะฮะยังได้คุณแคทนะฮะวันทิตานะลิ้วเฉลิมวงศ์ลูกแล้วก็ลูกชายของแก้วหัวแหวนอย่างน้องพัดนะครับรวมไปถึงนิโคเทริโอก็มากับน้องทิกเกอร์ด้วยนะฮะแต่ว่าภาพในการเนี่ยจะอบอุ่นแหละแล้วก็จะน่ารักขนาดไหนไปติดตามกันครับ
อื ม อืม ค่ะ อ่า นี่ ครับผม ค่ะ
สามารถที่จะครอบคลุมได้นะครับ แล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เองเนี่ยทางทีมงานเนี่ยมีความ ตั้งใจจริงๆนะครับ ที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขออนุญาตที่จะมอบเวทีนี้นะครับ ให้กับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
เราจะขออนุญาตเริ่มจากผู้ที่มีประสบการณ์จริง ๆนะคะ ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยเป็นทั้งนักร้องสาวเสียงดี แล้วก็เป็นคุณแม่ที่น่ารักด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนิโคลเทริโอและน้องทริกเกอร์ค่ะ
โอ้โหยังหน้าเด็กเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ ว้าว น่ารักมาก จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีผู้บริหารของแล้วก็น้องทิกเกอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะท่านผู้บริหารด้วยแล้วก็ลูกค้าของธนาชาติค่ะโน้ตนะคะโน้ตตูนค่ะ แล้วก็น้องพอใจค่ะ ลูกสาวคนโต
น้องพอใจตื่นหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากเลย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
กี่ขวบคะ
4 ขวบ
4 ขวบ
วันนี้น้องพอใจน่ารักจังเลย แล้วโตขึ้นพอใจอยากเป็นอะไรคะ
เจ้าหญิง
อยากเป็นเจ้าหญิง โอ้
โอ้เดี๋ยววันนี้ได้เป็นแน่
หญิงทีนี้เราขออนุญาตเริ่มถามจากคุณแม่นิโคลก่อนกันแล้วกันว่าทริกเกอร์เนี่ยใน
เหมือนยังซนแบบ คือเราก็หวาดเสียวอะค่ะ คือเมื่อคืนเขาเพิ่งไม่ใช่ซนแบบหกล้มหรือว่าตีลังกาเหมือนเด็ก
สมัครหวาดเสียวเลย
ๆ แล้วก็ให้ลูกมีหลักประกันนะคะ คือถ้าเราคิดตรงนี้ให้รอบคอบ
ค่ะ
ก็ให้ลูกได้ไปโลดโผนอะไรประมาณหนึ่งได้ค่ะ
อืม
ก็คือพี่นิโคต้องการที่จะสนับสนุนนั่นแหละ
อือฮะ
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องอยู่ที่การวางแผนด้วย
ครับ
ว่าเขาจะเป็นอย่างไรหรือเปล่า คือถ้าหากว่าอยากจะไปเล่นโกคาร์ทของความเป็นแม่ก็รู้สึกห่วงใยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ห่วงค่ะห่วง
เวลาที่ห่างสายตาเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะส่วน
มาพี่โน้ตบ้างดีกว่า
ทางพี่โน้ตนะคะ คุณแม่โน้ตเป็นยังไงคะ
นะครับ น้องพอใจเป็นยังไงบ้างสนไหม
โซน adventure ตลอด
ค่ะ
บู๊เลยเหรอฮะ
ชอบเล่นทรายเล่นน้ำใช่
โอ้โห
แล้วก็ จะเป็นเด็กที่ไม่เดินนะคะจะวิ่งเลยก็จะกลัวพวกอุบัติเหตุ
โอ้โห อย่างนี้เห็นบอลอย่างนี้แล้ว
<laughs> ก็เมื่อกี้มาถึง
เขาแบบ อยากเล่นเลย
ไม่ยอมนั่ง
ก็เป็นความรู้สึกของเด็กเนาะ
เนาะ
คือถ้าเห็นของเล่นอะไรแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะวิ่งเข้าหาอยู่แล้ว
ใช่
แล้วทีนี้เวลาที่
ตลอดค่ะ แล้วก็ถ้าไม่โทรหาก็จะไลน์กัน
อืม
นี้แม่ลูกไลน์สมัยนี้มันต้องไลน์กันนะคะ
ไลน์กันด้วย
เพราะว่าบางทีตอนนี้ทิกเกอร์ก็มีเล่นละคร
ใช่ใช่ฮะ
ก็อาจจะแบบกำลังถ่ายทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะกี้ก็จะไลน์หาเขาเขาก็จะก็คือถามว่าเป็นยังไงมั่งลูกโอเคไหมแล้วก็เวลากลับบ้านเนี่ยก็ต้องให้คาด seat belt ตลอดก็คือ
อ๋อ
เข็มขัดนิรภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะเป็นห่วงตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะเราคือแม่ เราก็ต้องการให้ลูกเราปลอดภัยตลอดเวลา
ใช่ฮะ
ซึ่งเราอาจจะต้องเรียนหนังสือต้องมีอนาคตที่ดี แต่ถ้าไม่มีพ่อหรือแม่อยู่ใครคนใดคนหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นเสาหลักของบ้าน
อืม
มันคือเรื่องใหญ่ของลูกเราจริงๆทีนี้เราเข้าสู่เรื่องของธนาชาติประกันภัย
อืม
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทั้งสองท่านบอกว่าได้มี
เลยแล้วก็นดว่าเป็นอะไรที่สามารถคุ้มครองลูกเราทั้งในเรื่องอุบัติเหตุ ซึ่งก็เด็กๆเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าก็เป็นวัยซน ค่ะ แล้วก็ <laughs> จริงๆอย่างมีเรื่องของโรค3โรคที่เด็กๆเป็นกันบ่อยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ค่ะ ไข้เลือดออก
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ใครที่อยากจะได้ประกันนะฮะประกันอุบัติเหตุเพื่อลูกรักนะครับก็ไปติดต่อกันได้ที่ธนชาติประกันภัยละกันนะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการดาราวาไรตี้นะครับก่อนจากกันไปครับฝากติชมรายการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ครับผม
แต่ก่อนติชมรายการขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนลื
ลืมได้ไงเดี๋ยวพี่เต้ยเดี๋ยวต้องให้พี่กายหักตังค์นะ
ม
อ่ะ B1 ของเรานะคะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ซิวีด้วยค่ะหาซื้อได้แล้วนะคะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ครับ ครับ ติชมรายการกันได้นะครับก็เป็นที่อยู่ล่างครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะรวมไปถึงเว็บไซต์ของเรานะคะ www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ